พี่แน็กเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย
นั่นสิ พี่เป็นอะไรอ่ะ พาพี่มาโรงพยาบาลทำไม
ก็ฉันเห็นว่าช่วงนี้พี่เพลียๆข้าวน้ำก็ไม่กิน กินแล้วก็เหมือนจะอ้วกออก แล้วก็นอนทั้งวันอีก ก็เลยพามาตรวจสุขภาพประจำปีเนี่ย
โหย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณหมอ
เนี่ยเหรอคุณหมออ่ะ ยังดูอ่อนอยู่เลย นี่ มีประสบการณ์การรักษามากี่ปีแล้วครับ
คุณเป็นปัญหาที่ตับนะคะ
บ้าหรือเปล่า ผมแน่นะจะมีปัญหาด้านตับอ่ะ นี่คุณหมอ งั้นมาลองพิสูจน์ไหม จะได้รู้ดำรู้แดงกันไปเลย ว่านี่เป็นหมอจริง หรือหมอเถื่อน
ได้สิคะ งั้น ลองยื่นเท้ามาไหมคะ
เท้าเหรอ ได้
ขอโทษนะคะ งั้นเดี๋ยวฉันจะลองกดจุดดูนะคะ ถ้าฉันกดจุดไหนแล้วคุณเจ็บเนี่ย แสดงว่าอวัยวะส่วนนั้นของคุณมีปัญหาค่ะ งั้นเริ่มที่ลำไส้ก่อนเลยแล้วกันนะคะ เจ็บไหมคะ
ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บนะคะ งั้นเดี๋ยวขอที่ ตับเลยแล้วกันนะคะ
ก็มาดิครับ
เจ็บไหมเอ่ย
ไม่เจ็บ ไม่เจ็บ ไม่เจ็บ
โอเคค่ะ ไม่เจ็บ ที่ฉันกดไปทั้งหมดอะคือจุดตับนะคะ คุณเจ็บคุณก็บอกมาเหอะ
คุณพูดไม่รู้เรื่องเลยไงก็ผมเพิ่งบอกไปเมื่อกี้ว่าผมไม่เจ็บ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  เจ็บไม่เจ็บ
ไม่เจ็บก็คือไม่เจ็บ
ตกลงผมเป็นโรคอะไรอ่ะ
ตับแข็ง
<laughs> คุณหมอเถื่อนแน่นอนอะอย่างผมเนี่ยน่าจะเป็นโรคตับแข็งอะ เพิ่งบอกไปเมื่อกี้ว่าไม่เจ็บมันไม่เจ็บอะ
คุณหมอคะ แล้วอย่างนี้จะมีวิธีรักษาไหมคะ
มีอยู่แล้วค่ะ ก็แค่ เลิกดื่มแอลกอฮอล์ แล้วก็ทานยาที่หมอสั่ง ก็จะดีขึ้นเองอะค่ะ
อ๋อ ที่แท้ พี่ก็เป็นยอดนักดื่มเองเหรอ หนูจะฟ้องพ่อกับแม่
มะเหมี่ยว ฟังพี่ชายคนนี้ไว้นะ ตั้งแต่เล็กจนโตเนี่ย แอลกอฮอล์ไม่เคยเข้าปากพี่เลย แล้วอย่าเอาข่าวมั่วแบบนี้ไปฟ้องพ่อกับแม่นะมะเหมี่ยว อะไรอีกอะ
เมื่อคืนดื่มวิสกี้มาเหรอคะ
รู้ได้ไงเนี่ย หมอผีเหรอ
นั่นไง นี่พี่อย่ามาโกหกหนูเลยนะ แล้วอย่างเงี้ย ถ้าพ่อกับแม่รู้ พ่อกับแม่จะไว้ใจ ให้คนสำมะเลเทเมาแบบเนี้ย ดูแลธุรกิจต่อไหมอะ ปรับปรุงพฤติกรรมตัวเองด่วนเลยนะ คุณหมอคะ งั้นฉันขอจ้างคุณหมอให้ช่วยไปดูแลพี่แน็กที่บ้านหน่อยได้ไหมคะ
ได้อยู่แล้วค่ะ ผู้ป่วยดื้อๆแบบนี้ฉันเอาอยู่อยู่แล้ว งั้นเดี๋ยวเชิญคุณมะเหมี่ยวขึ้นไปเซ็นสัญญาข้างบนเลยนะคะ
ได้เลยค่ะ โทรนะ พ่อคะ พี่แน็กเขากินเหล้าเมายา
ฉันไม่ยอมให้เธอมารักษาฉันหรอก
ฝากด้วยนะคะหมอเมย
หมอเมย นี่เธอรักษาน้องชายฉันยังไงเนี่ย มารักษาน้องชายฉันที่บ้านอะจนเป็นง่อยมือหงิกขนาดเนี้ย เธอฉีดยาอะไรให้น้องชายฉันเนี่ย นี่เธอจะรับผิดชอบยังไง
นี่เกิดอะไรขึ้นคะ
นี่อะไรนะครับ หมอเมย รักษาคนไข้ที่บ้าน จากเป็นคนปกติ จนเป็นง่อยมือหงิกพูดไม่ได้เลยเหรอครับ หมอเมย
เป็นอัมพาตเหรอคะ
เอ้ยเอ้ยเอาเลย
พอดีเลยค่ะ เดี๋ยวฉันเนี่ยต้องไปรักษาผู้ป่วยอัมพาตอีกบ้านหนึ่ง ฉันมียาค่ะ นี่ค่ะ เป็นยาคลายกล้ามเนื้อนะคะ ถ้าฉีดไปแล้วเนี่ย เผื่ออาการจะดีขึ้น มาค่ะ
เออเออเออ เออบอสครับบอส ไอโบนัสอะผมไม่เอาก็ได้ครับ
เฮ้ย ทำงานให้เป็นมืออาชีพเลยดิวะ
โอ้ยเข็มเข้าแขนอะไออยู่อะ
พี่แน็ก นี่คนของพี่หมดเลยเหรอ ขอโทษหมอเมยเขาเดี๋ยวนี้เลย หนูจะโทรหาพ่อกับแม่จริงๆนะ
ขอโทษครับหมอเมย งั้นต่อจากเนี้ย ผมจะยอมเชื่อฟัง และยอมรักษากับหมอเมย จะทำตามที่หมอเมยบอกทุกอย่างเลยครับ
จะฉีดยาหรือจะตามเอายาคะ
ถ้าเลือกได้ก็ตามไปเอายาดีกว่า ขอโทษแล้วกัน ต่อจากนี้ผมจะเป็นคนดี
100 บาท
ฮะ100 บาทเองเหรอ ทำไมมันถูกจังอะ
ก็ปัจจัยหลักของหมออย่างฉันอะ ก็คือ ให้คนไข้จ่ายน้อยที่สุด แต่จะรักษาคนไข้ให้ดีที่สุด กินยาหลังอาหารนะ เชิญค่ะ
พี่หมอ
แชมป์
ขอบคุณพี่หมอมากนะคะ ที่คอยไปดูแลแล้วก็ไปช่วยรักษาพวกเด็กๆที่บ้านเด็กกำพร้าทุกปีเลย นี่ของตอบแทน แชมป์ทำเองกับมือ รับรองอร่อยเลิศรับประกัน
แล้วเด็กๆเป็นไงบ้าง
ก็ช่วงนี้ก็อากาศเปลี่ยนบ่อยอะค่ะ ก็เลยไม่ค่อยสบาย ว่าแต่ แฟนเหรอพี่หมอ หุย เหลือเก่งนะเราเนี่ยหน้าตาดีเชีย อุ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะนิ่งไว้นิ่งไว้ อุ้ย มุมหน้ามุมนี้ก็แอบคล้ายกันอยู่นะคะเนี่ย อุ้ยนี่สินะที่เขาเรียกว่าเนื้อคู่กันมักจะหน้าตาคล้ายกัน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ พี่หมอจะเป็นฝั่งเป็นฝากับเขาสักที นี่จะแต่งเมื่อไหร่ล่ะพี่หมอแจกการ์ดไหมอุ้ยถ้าแจกการ์ดอ่ะให้แชมป์ด้วยนะเดี๋ยวแชมป์จะตัดชุดรอสัญญาเลย
คุณนี่มันนางฟ้าในคราบชุดขาวชัดๆเลยอะ
ไป เด็กๆหิวข้าวแล้วกลับ
อีกนิดนึง
อ้าว สวัสดีครับคุณหมอเมย แม่ยังเป็นคุณหมอกระจอกกระจอกอยู่อีกเหรอ ก็ถึงว่าแหละ เอาเวลาแต่ไปรักษาพวกไม่มีจะแดกอะเนาะก็เลยไม่รวยสักทีอะ
มาทำไมคะ
พอดีว่าฉันขับรถเบนซ์มาเที่ยวแถวนี้นะ เธอดูดิ ชีวิตฉันดีขึ้นแต่งตัวดีทรงดีปะล่ะ
ไม่ตอบคือคำตอบแล้วค่ะ ว่าแต่หน้าของคุณบอยเป็นอะไรหรือเปล่าคะ ดู ผอมแห้งแรงน้อยหรือว่า คุณกินไม่ได้นอนไม่หลับกระส่ายกระสับตับพิการคะ หรือว่าใส่ทองมันสะท้อนแสงจนทำให้หน้าคุณซีดเป็นแบบนี้ ฉันว่าคุณเหมือนอาการคนโดนของมากเลยนะคะ
ช่างฉันเถอะนะ ตอนเนี้ย ฉันมีเมียรวย ใช่ เรากำลังจะมั่นกันเนี่ยอาทิตย์นี้ก็จะมั่นกันละ ฉันขอเชิญเธอมาด้วยแล้วกันอาทิตย์หน้า แต่ถ้าไม่กล้ามาก็ไม่เป็นไรหรอก ถ้าเป็นฉันไปฉันก็อายว่ะ โอเค ได้ อะไรของเธอเนี่ย เธออย่ามาฟอร์มเป็นเข้มแข็งไปหน่อยเลยนะ ที่แท้เธอนั่นแหละที่อ่อนแอ ถึงได้เป็นแฟนเก่าแบบนี้
คุณหมอครับ ผมได้ข่าวมาว่า คุณหมอจะต้องไปงานมั่นนี่ อ่ะ ผมเลยซื้อเสื้อผ้ามาให้
คือฉันไม่คิดที่จะไปเลยค่ะ แต่ยังไงก็ขอบคุณนะคะ
ผมว่าคุณหมอควรไปนะครับ คนแบบคุณหมอเนี่ย คงไม่ยอมให้ใครมาดูถูกง่ายๆหรอกมั้ง
แหม แต่งตัวสวยขนาดนี้เนี่ยจะมาง้อฉันหรือไง แต่ขอโทษนะพอดีว่าฉันมีเมียแล้ว
ขอโทษนะคะ งานมั่นทำไมไม่แปรงฟันอะ พูดอะไรไม่รู้ว่าปากเหม็นมากเลยอะ
นี่ ฉันได้ยินข่าวว่า ชุดเนี้ย เป็นชุดที่นักออกแบบระดับโลก ออกแบบมาแค่ชุดเดียว ที่สำคัญ คุณแน็กสรศักดิ์ ก็เป็นคนซื้อมาแล้วด้วย
โอ้โหเฮ้ย เดี๋ยวนี้จะหัดใส่ของก๊อปเกรดเอแบบนี้เลยเหรอโคตรน่าสมเพชอ่ะ
ปลอม ใครบอกว่าชุดนี้เป็นของปลอม
คุณแน็กมาได้ยังไงเหรอคะ
คุณแน็ก นี่ เมยเป็นแฟนคุณแน็กเหรอ
ใครที่ไม่ให้เกียรติแฟนผม ก็เหมือนกับไม่ให้เกียรติผม
ที่รักช่วยอะไรหน่อยสิ
นี่ คุณเล่นผิดคนแล้วไง นี่มันคุณแน็ก อภิมหึมามหาเศรษฐีเลยนะ
เดี๋ยวนะคะ เออ <gasps> อะไรกัน เมื่อคืนคุณไปไหนมาคะ ไปดื่มวิสกี้มาเหรอ แล้วดูตรงคอดิ อะไรไม่รู้ค่ะแดงๆตรงเนี้ย
นี่เมื่อคืนคุณไปกินเหล้ามาใช่ไหม
ไม่ใช่นะไม่ใช่เลย
ไหนคุณบอกว่าคุณไปประชุมมาไง
ฟังผมอธิบายก่อนนะ
แล้ววันเนี้ยเป็นงานมั่นของเรา คุณแอบไปเที่ยวกับผู้หญิงมาใช่ไหม
โอ๊ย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 แตมฟังผมอธิบายก่อนดิโอ๊ยโอ๊ย เดี๋ยวแตมฟังผมอธิบายก่อนดิ
นิ้วเปื้อนลิปหรือเปล่าเนี่ย
ใช้แผนเดิมอีกแล้วนะ วันนี้คุณสวยมากเลยนะ รู้ตัวไหมเนี่ย ผมมีอะไรจะให้คุณด้วยอ่ะ หลับตาสิ ลืมตาได้ <laughs> นี่ เป็นแฟนกับผมนะ นางฟ้าในคราบชุดขาว
ไม่ได้ค่ะ คุณ เป็นคนไข้อ่ะ ส่วนฉันเป็นหมอ มันผิดจรรยาบรรณนะคะ แต่ถ้า ฉันเป็นคนโสด ที่สวยมากๆ แล้วก็คุณเป็นแค่ คนแน็กอภิมหา อภิมหึมามหาเศรษฐีอะก็ได้อยู่ ปล่อยค่ะ ดื่มไม่ได้จ้า
ตกลง
ไม่ดื่ม
เป็นแฟนกัน
ชุดพร้อมแล้วค่ะ เข้างานมั่นเลยไหมคะ ไป